ดีค่ะพี่น้อง สวัสดีพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะ มื้อนี้พาพี่น้องมาชมบรรยากาศท่งไฮ่ท่งนาค่ะ มาเบิ่งข้าว ข้าวกำลังออกรวงค่ะ ถ้าอีสานบ้านเฮาก็สิว่าข้าวกำลังชุม ข้าวกำลังชุม ข้าวออกรวงค่ะพี่น้อง นี่ มาให้เบิ่งกันค่ะ ชมบรรยากาศท่งไฮ่ท่งนาไปค่ะมื้อนี้ ข้าวกำลังชุม เฮ้ย มาเฮ็ดหยังอะนี่ เออ เสียงอยู่นี่ นี่เสียงอยู่นี่ สิเอาปลาข่อนนำค่ะมื้อนี้ ชมบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา อีสานบ้านนาเฮาบ้างค่ะ ข้าวกำลังชุม ข้าวกำลังออกรวง โอ้ย ข้าวสูงค่ะปีนี้นี่ ใส่ปุ๋ยเที่ยวเดียวเด้อค่ะนี่ อันนี้ใส่ปุ๋ยครั้งเดียว แต่ว่าข้าวทำไมสูงจังเลย ข้าวสูงสูงค่ะพี่น้อง ตอนนี้บรรยากาศก็ลมวอยๆ ลมวอยๆ ค่ะพี่น้อง ปลายฝนต้นหนาวก็คิดว่าฝนก็สิเบิดแล้วล่ะค่ะ คิดว่าฝนก็จะหมดแล้ว ภาพบรรยากาศอีสานบ้านเฮาค่ะ อีสานบ้านเฮา น้ำก็หมดพอน้ำบ้านนะ แถวนี้ไม่มีน้ำเลยอะ แต่ว่ามันก็ซุ่มๆ ค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะพี่น้อง <laughs> ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์กดเลิฟนะคะ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอให้ทุกคนมีความสุข ร่ำรวยร่ำรวยค่ะพี่น้อง มาดูข้างนี้ นี่บรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนา <laughs> อีสานบ้านนาเฮาค่ะพี่น้อง